คำว่านอนตื่นสายนอกเหนือจาก wake up late แล้วเนี่ยนะคะ ยังมีอีกสองคำที่น่าสนใจก็คือ sleep in กับ oversleep สองคำนี้แปลว่านอนตื่นสายเหมือนกัน แต่ความหมายโดยในนี้แตกต่างกัน Oversleep แปลว่านอนตื่นสายแบบไม่ได้ตั้งใจแบบเป็นอุบัติเหตุ เช่น ฉันขอโทษนะที่ฉันมาสาย พอดีว่าฉันตื่นสายอะแบบนี้ก็จะพูดว่า I am sorry for being late. I overslept. ต้องใช้เป็น overslept เป็นกริยาช่องสองเพราะว่าตื่นสายเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เลยมาขอโทษคุณอยู่ Sorry for being late. I overslept. ส่วน sleep in แปลว่านอนตื่นสายแบบตั้งใจจะตื่นสาย เช่น พรุ่งนี้เป็นวันหยุดของฉัน เพราะฉะนั้นฉันนอนตื่นสายได้ Tomorrow is my day off, so I can sleep in. ใครเข้าใจความแตกต่างของสองคำนี้แล้ว ส่งอีโมจิรูปหัวใจคอมเมนต์ให้ฝ้ายหนึ่งดวงนะคะ